สวัสดีค่ะแม่นาง
สวัสดีค่ะ ยายนาง
สวัสดีจ้า
มาตามโค้งสุดท้ายให้ FC
อืมร่ำร่ำรวยรวยแหน่หวนนี่เข้าสามตัวเด้อค่ะเด้อ
เพราะ
อืม
ว่าสองงวดแล้วเด้อันที่แม่นางบ่ปล่อยให้สองตัวเนาะเออสามตัวเนาะแต่ว่างวดนี้ได้สามตัวด้วยหนูมาสัมผัสแม่จักรอบเป็น
แมน ก็มาทีนึงแล้วหนดิ
อ๋อนี่ไงเนาะต่องวดเนาะ
เออ
เพราะว่าอันนี้
ตองว่ะเดี๋ยว อันขั้นเลขต่ำก็สิมานี่มานี่สร้างสี่สมอเออ
อืม นี่เนาะ ลูกชายบอกไปด้วยนี่22นี่
อืมจองจอง
<laughs> ออกล่าวแล้วเมื่อวานนี่22
เอาบ่ออกแล้ว
ค่ะ
เออออกแล้วก็มาเข้าเฮาคือเก่า จักหน่อยก็สิได้ร้องสาวลาวใต้อินเนาะมากมักนี่แม่จนน้องได้
<laughs>
อืม
คำนวณเสร็จแล้วมันบ่แม่
แมน
เรียบร้อยแล้ว
เออ มานี่ก็โค้งสุดท้ายแล้วเนาะมืออื่นมือฮื้อนี่ก็ออกแล้ว
มือเลขออกค่ะ
ค่ะยายนางสีรวย30 ล้านพุ่นเด้อ
ป๊
อ
เดี๋ยว
าดื
ม
เขาทายออกอยู่ดิอัน
ซื้อใส่ก็บอกมาอ่าง FC ในลอตเตอรี่นะ
หมู่อันนั้นนะแม่หมู่ไอ้ซิดนะ
เดี๋ยวมาอ่างเนี่ยเอามา FC เบิ่งเนี่ย
ไหนลอตเตอรี่เอามาให้ FC เบิ้งแม่
เออว่าแม่นางลงทุนหนักมากงวดนี้
จัดหนักลอตเตอรี่
แมนข่อยสิสั่งวัดเนาะ
โอ้กะว่าจะซื้อให้ได้รางวัลที่หนึ่งได้ไป
ป้า
แมน
<laughs>
อันตู้วิทย์นะได้รางวัลที่สี่ งวดลงแล้วเราได้46,000ตัวนะรางวัลที่สี่นะ
โอ้รู้สึกรางวัลที่สี่
เออเราเป็นรางวัลที่สี่ข่อยว่าข่อยว่าเอาหรอกรางวัลที่สี่ข่อยจะเอารางวัลที่หนึ่งข่อยว่าหัน
ค่ะ
ออกกับเราเมื่อวาน
ไปมาโซ่ FC เฮาดู
ป๊าด
นี่นะนานี่นะเห็นบ่ 442
เนาะจึงลงเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อัน
โอ้ทั้งหลังน
อันนี้ค่ะวงแม่นางแล้วนำลอตเตอรี่
ทั้งหลังทั้งหลัง
ชุดใหญ่
อืม ชุดใหญ่ทั้งพี่ชุดใหญ่ทั้งพี่ 350นะ
12 ล้านเหมือนตัวนี้ โอ้บอก นี่ค่ะนี่แม่นางลงทุน
สวยเขาบ่เลขเนาะเลขสวยสวย
ปกติก็แม่นางไม่เคยซื้อลอตเตอรี่แล้วค่ะ บัดนี้ทางนี้เนาะเดี๋ยวเด้อแต่ละกล่องเนาะ
สิสร้างวัดก็ยังว่าสิสร้างวัดก็ยังว่า
อันนี้ชุดใหญ่ค่ะ30 ล้าน เลขดังซะด้วย50เนี่ย
มาได้ใครเนาะนั่ง
ค่ะ
คันมาสามหน้าสามหลังก็ได้คือเก่าเนาะ
เอาบัดนี้กล่องล่างนั้นมั้งนะหมอถือ
ำเอา
ถือค่ะถือเลยค่ะ
ใส่กลางๆสิเห็นเลย
ใส่ตรงกลางเนาะ
คือว่าเอาลงมาทายพี่โรดคืออันนายอันนั้น
เด้เห็นเบิด
มันเห็นมา
มันเฮ็ด
มันหลายกล่อง
อ่ะ อ่ะแม่น้อย
เดี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชมรอแป๊บหนึ่ง
อ่ะ แล้ว
ปีนทางน้ำแน่จ้า
อืม
ในสองข้าง
ค่ะ อันนี้12ล้าน
บ่เห็นค่ะ
อืม
นะ
12 ล้านคันทั้งออกอันเลขพิธานะคันออกเลขล่างเนาะเฮาก็ได้อยู่สอง
เอาอันนี้เลขแม่นาง เสียวรางวัลที่หนึ่งงวดนี้เด้อค่ะนี่
5 ใบเนาะ
5 ใบ
20,000เก่าละ
30 ล้าน
เจ้าค่ะคิดว่าจะถึงรางวัลที่หนึ่งนะแม่เนาะ
คนสิสั่ง จ้าเอา
อืม
อ่ะ
30 ล้านนะ
แบบนี้เขามาเบิ่งเลขตองวดที่แม่นางให้เมื่อนั้นเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้แม่นางก็ตัดออกคือโค้งสุดท้ายเนาะ แม่นบ่แม่มื้อนั้นมื้อต่องวดที่เฮามาทายเนาะแม่ให้แบบนี้เนาะ
เออ
เพราะว่าแม่บอกว่าเอาชุดเต็มไปก่อนเนาะ
งับไปอีกก็ได้
ชุดเต็มไปบ่มีอันนั้นนี่หันนี่บ่มีเลขอันสามตัวเนาะ
ค่ะ
บาดนี้
ปกติแม่นางบ่ให้เลขสามตัวมาสองหรือสามงวดแล้วเด้
สองสามงวดแล้วบ่ให้แม่น
เนาะ แต่ว่างวดนี้กันกล่องมาแล้ว
มาจัก จังได้มัน
ปล่อยให้เลย อันนี้คือต่องวดเด้บัดนี้มาเบิ่งโค้งสุดท้ายเนาะเดี๋ยวให้กล่องเบิ่งอันนั้น
ค่ะ
ค่ะนี่ แม่นางให้แต่ต่องวดเด่นเด่นที่สองรองที่หกเนาะ
อืม
จับคู่เด่นให้ตอนนั้นก็มีบนหางเดียว ล่างไม่หางเดียวคือกันค่ะ มาเบิ่งว่าแม่นางเราจะเปลี่ยนตัวใดออกเนาะค่ะ เปิดไปเลยที่โค้งสุดท้าย
บ่เปลี่ยนมีแต่เพิ่มยังบ่
เพิ่มอย่างเดียว
อืมเอาเพิ่มรูปบัดนี้
บาทนี้ยายนางเพิ่มโค้งสุดท้าย
อืม
แต่ว่า42ยังเหมือนเดิมเนาะ
แมนยังเหมือนเดิมที่สองนะกับอัน02นะ
ค่ะ เห็นบ่
50เนาะ
02และ42ยังเหมือนเดิมกับ50เนาะแต่ว่า10
อืม
10นี่บ่มี แม่นางมั่นใจแสดงว่าแม่นางมั่นใจรักอันนี้แห้ง เลขวิ่งเข้าทันใดๆตัวน่ะโค้งสุดท้ายตัวเดียว
ตัวเดียวว่าเอาละ
ไม่เอาเนาะ
เอา
คิดว่าถูก
เจ็ดเจ็ดมันบ่มีนี่แม่นบ่นั่นมี73ตัวเดียว
73กับ 79
เออ เออ แต่ว่าเขาว่า
เขาว่า
เออ เขาว่านะ อาจจะเบิ้ล77ว่าซั่นเจ็ดก็มาแห้งอยู่ดีนั่ง
ค่ะ เป็นไปได้ทุกอย่าง
เอาเด่นให้เขาเจ้าแน่ผู้เขาเจ้ามักวิ่ง
วิ่ง 7บอก
แมน
เดี๋ยวเด้อ โอ้ย
วิ่งเจ็ดล่าง
วิ่ง7ล่างบ่
เออคือสิมาบน
บ่ตัวเดียวหนึ่ง
อืม
วิ่ง7บนล่างไปโดนน้ำแม่เนาะ
เออเออจังสั่นก็ได้
ตัวเดียวเนาะ
ตัวเดียว ขันมาเบิ้ลนะบอกเขาก็ได้มันบ่หรอกขันมา27
ค่ะ แม่นแม่น
<laughs> มันมา27แล้ววันนี้อาจจะมา77สมบอก
7 2ตัวอัน27แล้วก็มาสิมาเป็น77เด้ แต่ว่าคนคิดว่าเลขจะออกตัวเก่าได้แม่งวดนี้
เอาเฮาคือบ่ลง เฮาคือบ่อันลงจากตัวเนี่ยระวังเบิ้ล77
เขาบอกออกก็ได้ครับลองเขียนดอกมันเต็มหน้ากระดาษแล้ว
เอา
ระวังเบิ้ลนะ
เออ
77แม่นางว่า
ฟังเอาเนาะ
อืม
ฟังเอา FC
ฟังเอาว่าซั่น
อันนี้คือของสุดท้ายแล้วบ่มีอีกแล้วบ่มีการเพิ่มอีกแล้วมันว่าแม่
อืม แมน
เบิดแล้ว
เบิดแล้วก็จังว่าเห็น
บ่เบิดจังไดมื้ออื่นมื้อฮื้อเลขก็ออกแล้ว
น้ำเลขตัวเก่าอยู่จังสิเนาะโอ้ยจักสิจังไดจังว่า
กับออกน้ำกลนเนาะเนาะแม่เนาะเฮาซื้องวด
ตัดสินใจโลดแล้วห่วย800โลดเด้อ
อืม เอาเงินให้ผู้เฒ่าไปซื้อเบิดเลย เก็บสะสมมาไว้โดนๆ
บ้านล่ะเงินลูกส่งมาจากอัน เกาหลี
โอ้ติ
อันตามีส่งเงินมา2,000มาจากเกาหลีคันอยากได้ซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเอาเด้อแม่มัน
ก็เลยไปนำเอาเบิดเลย
แมน หมด1,200
เหลือ800บัดนี้เอาไว้ซื้อมากินให้น้องมา
แม่น
ค่ะนี่แคปหน้าจอไว้ค่ะโค้งสุดท้ายคุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ห่วย ลูกก็สปอร์ตโพดเว้ย
บนเพื่อนให้ที่3ตัวงวดนี้มี3หางเนาะ
จ้ะ
942 350แล้วก็180ค่ะเด่นที่942เนาะ ส่วน2ตัวบนมี42 50 20 59ค่ะแม่นางก็ยังเน้นไปที่42เหมือนเดิมส่วนเลขล่างนี่หนูว่าเปลี่ยนทั้งเบิดเลยไม่มีสักตัว ค่ะ
เลขล่าง
จับคู่ให้ที่37 38 39แล้วก็79ค่ะเน้นที่79นะคะระวังเบิ้ลน้ำในเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่ได้เขียนลงแม่นางว่ายามมันเป็น
คือบ่ลงไว้นี่
77เขียนรถบ่เอา
เขียนไว้รถเอา77ว่าเออไว้หั่นล่ะ
77 เขียนกับว่างามนี่แหละระวังเบิ้ลส่วนเลขวิ่งตัวเดียวนะคะแม่นางฟันไปที่7เม็ดเดียวทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ เอา มักตัวใดก็เลือกเบิ้งบัดนี้ งวดนี้ให้3ตัวพร้อม3ตัวก็สิบ่ออกสลับกันจังซี่ในบ่ที่ให้ตั้งแต่ต่องวด92วงกลมพร้อมพุ่นนี่แต่ว่ามันก็อยู่ในนี่คือเก่าเนาะแม่นางเนาะแต่ว่าเขาเพิ่มมาเป็นเลข4ใส่ซื่อๆเนาะ
แม่น
แต่ตอนนั้นนึกว่ามัน42อยู่ล่างบ่แม่นบ่โอ้อยู่บนอยู่บน
อยู่บน
ค่ะ
42จังใดโดน
โอ้42สิซื้อได้บ่ล่ะแม่คือดังแท้
42นะ
ค่ะ
เย้ย
เป็นอายุเพิ่นเนาะ
เออก็เป็นอายุเล่าหั่นล่ะบัดนี้แม่มาเปิดจีบเบิ่งเอ้ามันเข้าเลขข่อยอยู่ตัวว่าซั่น
ระวังเบิ้ลเพิ่นไปจับอีหยังได้หมายเลข33เด้อ
ไผ
เพิ่นนั่นล่ะ
33 น่ะ ยะ
เพิ่นแหม
เพิ่น เพิ่นตีเอ้า
เพิ่น
โอ
แต่สิเอิ้นมั้นวางไหนเนาะเพิ่น
เพิ่นกับเพิ่นคือเก่าเนาะ
<laughs>
เพิ่น ผิดท่าว่าซั่น
เพิ่นพ่อบ้าน
ตัวเอ้า ถ้าหมู่เจ้ามาแต่ไสนะมื้อนี้
พัฒนาพอเรื่องค่ะมันเลยก็เลยมาหาแม่นาง
เออเพิ่นได้ตัวใด
เพราะว่ามันติโค้งสุดท้ายแล้ว พอเรื่องน่ะ เพิ่นให้8เนี่ยค่ะ
4
8 84
8 6
ก็86เพิ่นฟันที่84เพิ่นให้วิ่ง8แม่นางวิ่ง7เลขบ่คือกันเลยงวดนี้แม่นางกับพอเรื่อง
เอ้า มาคนละทีบเลยล่ะอันแต่ว่าเจ็ดนี่มาล้านเปอร์เซ็นต์อยู่ดีนาง
เพิ่นว่าน่ะ
พูดถึงบ่แม่นี่ละว่านะ
อ๋อแม่นางว่า7มาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
เฮ้ยสิบ่มีแปลนอืดตืด
<laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อก็รู้ดอก ว่ามันสิอยู่หรือบ่อยู่
เดี๋ยวคันบ่อยู่ก็มาพี่เด้อตัวนี้
โอ้ย350นี่50กับ59นี่แม่นางเว้าซื่อๆซะ อั้นตลอด เนาะ
จักสิมาอันออกหม่องใดติ
จ้ะ
ว่าจะได้หมดบาทใดอั้นโลดว่าจะอ้าปากขึ้นว่ามีว่าซั่นอั้นวัน
50กับ59โดยเฉพาะ950อ๋อเบิ่งหน้าในนางหน้างามๆของแม่นางบัด มั่นใจ7มาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะคุณแม่นางว่า
อันนี้ลงไปโรดบัดนี้คลิปนะ เงินแม่ก็ได้เขามาแม่ก็ถมที่โอ้ยบ่พากันไปเบิ่งจักเทียบ่หั่น
ไปแล้วเนาะบ่ไปจังใด
ถ่ายบ่หั่นลงบ่หั่น
ใช่เห็นตัว
ถ่ายลงบ่แม่ก็บอกอันไอ้สีจุฬาเอ้ยถ่ายลงไปเด้อถึงแม่จะได้หน่อยแม่ก็พอใจเงินที่เลี้ยงหมาแม่นบ่ บัดนี้
มีคนโทรมาหาแม่อยู่บ่
บ่ได้โทรมาหรอก
บางคนโทรมาจนศูนย์ให้โทรไปติดจักเทื่อ
บ่ติดสติติดอยู่บ่ได้อยู่ก็ยังว่ายากโพดยากเดียแม่น่ะ
ยากน้ำน้องหมาออกลูกใหม่เนี่ย
บ่ยากทางวัดพุ่นน่ะ
บ่เป็นแม่ออกบ่แม่ออกค่ำบ่
5:30 เออแม่ออกค่ำ อัน
ฉันเก่าคาบเดียวบ่คะแม่ คือฉันเก่าคาบเดียว
โอ้ยบ่ล่ะเนาะข่อยไผสิสันคาบเดียวอยาก
บ่แม่นปูแม่
โอ้เออก็ว่าให้มันสุดแน่
อ๋อ
ปูสันเขาคาบเดียว
จิน้องแม่นางแบบ
ตี 5:30น่ะแม่ไปกวดวัดน่ะ เจ้าสิว่างไหนบู๊ยรางวัลที่หนึ่งมาเด้อจะได้สร้างแม่นบ่แม่น่ะโอ้ยขอเอา
ขอเอาเนาะ
ยากโคตรยากเสียค้านย้อนเจินวิ่นมือใดก็ได้
ค่ะแต่ว่าอัน
แต่ว่าแม่บ่ได้เฮ็ดบ่ได้
ฝันบ่บัดนี้ซื้อเลขมาแล้วฝันบ่
บ่ก็ยังว่าบ่ฝันเนาะเฒ่าแล้วเศร้าฝัน
มันเป็นจั่งใดคือบ่ฝันจักเทื่อแท้
จักเศร้าเฒ่าแล้วมันเศร้าฝันตัวผู้ใดถามแม่ก็ว่า แม่บ่ฝันมาโหลนแล้ว
บัดยายหนูแฮ่งเฒ่าแฮ่งเลาคือฝันอยู่
จิตสงบ ไผก็
ยาย
ยายใด
70 80แล้วยังเฒ่ายังฝันอยู่ ยายอยู่บ้านพุ่นล่ะ
แม่ก็บ่ฮู้จักแล้วแม่บ่ฝัน
หรือเขาตัดเส้นฝันออกจากสมองแม่นางแล้ว
คือระบุ <laughs> แม่ว่านะบุ้ยเศร้าฝันโดนแล้วดิหนูตั้งแต่พุ่นน่ะอายุ60น่ะเศร้าฝันมาน่ะบ่ได้ฝันจักเที่ย
ค่ะ นอนซื่อๆนอนแล้วก็ตื่นนอนแล้วก็ตื่น
เออเอาขั้นฝันน่ะสิเป็นเลขโลดแม่ว่าน่ะเพราะว่าแม่บ่ได้ฝันมันบ่
ค่ะ
อันก็ได้ว่าเฮ็ดจังได๋เอาก็มีแต่เลขหลอกอย่างเดียวนะแม่นะ อันนี้
เอาน้ำสูตรน้ำล็อกเนี่ยเนาะแม่เนาะ
เอาน้ำสูตรน้ำลอกเข้าโลด
สูตรหางปลาตะเพียนเนาะนี่ล่ะมันเคยดังแล้วเด้
แมนแมน มันก็สิดังขึ้นมาอีก
ค่ะแต่ว่ามันสิเข้าพรรษาแล้วเด้เนาะแม่นางตอนนั้นที่แม่นางให้เข้าตอนนั้น 7งวดบ่ฮื้อเนาะ
งวดนี้บ่ แมน เอาเขาเจ็ดงวดเลยเขาเมิดปีนตัวปีไก่นะเขาตั้งปีเลย
พระ เออเข้าทั้งปีบ่ ตั้งแต่เข้าพรรษามาจนฮอดปีใหม่เนาะแม่เนาะ
แมนแมน มันหอดวันที่16กุมภามันก็หยุดมาช่วงนั้นเด้
แล้วมันก็รูดยาวมาเลยบัดนี้มันก็มาเข้าอีก
แมนหัวก็มาเข้าอีกขั้นเข้าบานนี่ก็สิเข้ายาวคือเก่าอาจารย์แม่วันนี้
ค่ะ เอาบัดนี้ตัวเลขก็ได้แล้วเด้บัดนี้ จึงให้เบิ่งแล้วเด้บัดนี้แม่นางก็คัดกรองให้มาเรียบร้อยแล้ว เนาะ ไม่มีอีกแล้วและไม่มีเพิ่ม ฟ้าวไปหาซื้อคันเห็นอันลอตเตอรี่นี่เนาะ942แต่ว่าแม่นางไปเบิ่งแม่นางเราไปกวดเอามาเบิดแล้ว
ไปกวดมาเมื่อตัว8ใบพุ่นเนาะ
ชุดใหญ่ ค่ะ เอาวันนี้มีหยังถามแม่นางอีกบ่ค่ะคองพารวยเซียนน้อย
ไม่มีค่ะ
มามกันสามคนค่ะมื้อนี้
บ่มีผู้ใดเอาปากมานำจักคน
บ่อยากมันคันเว้าไปมันก็สิสวนกัน มันสิฟังยาก
ต้องเว้าทีละคน
มันสิเหมือนจักจั่น
แม่น ค่ะ
จ้ะ
เจ้าแจ้งวันนี้ก็สิรบกวนแม่นางแค่นี้ค่ะ
จ้า
เนาะ
จ้า
ค่ะ
บาดนี้ก็ร่ำร่ำด้วยๆตัวเนาะ
ถือว่า ค่ะ
ค่ะ
เงินไหลน่องท่องไหลมาเนาะ
วันที่ 1กรกฎาเนาะ 4 โมงแลง
แมน เจอกัน
เตรียมเฮนะแม่เนาะเจอกัน
เจอกันผู้ใดสิ
ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะขอบคุณแม่นางหลาย
ที่ถือกมองใดจ้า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 
ๆค่ะ
ค่ะ
เออ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลายๆขอบใจมากๆเด้อ
ค่ะ